ขนาดนี้
จริงๆผิดนะครับ ไม่ได้ขอแม่ต้องขอพี่หมู
อ่ะฮะ อ๋อ แล้วพี่หมอ สะพายเยอะมากแล้วนะคะ
ไปเยอะเกินณเวลานี้อาจจะไม่ต้องขอหมูแล้วอาจจะต้องขอ ทองคำหรือเปล่า
ทองคำ ฉันขอเธอเธอได้ไปคนหนึ่งแล้วนะ เธอจะรวบสองไม่ได้
มันก็ขึ้นอยู่กับความสวยเนาะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะดิฉันลา เข้าใจว่าสวยจริงๆ
ครับ ก็จริงๆดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบในตัวทุกตัวละครเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพี่หมูไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นชินนะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ทุกคนแท็กมาให้แบบ ให้กำลังใจทุกคนเลยมีแต่ให้กำลังใจทั้งนั้นเลยแบบดีมากๆเลยครับ ก็เป็นพลังบวกให้ตัวเก่งด้วยในการพัฒนาตัวเอง คือเก่งอะคิดว่า มันเป็นการเริ่มต้นเพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นของเก่งในวงการด้วย แล้วแบบ
ค่ะ
มีพี่ๆ support ให้กำลังใจเยอะมาก ก็คิดว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย
แต่เชื่อว่าน้องเก่งก็เป็นพลังบวกให้กับพวกเราทุกคนในที่นี้ถูกไหมคะ แหมเสียงนะคะเสียงถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ขอ3คำจากเก่งให้กับหนังวิมานหนามของเราในตอนนี้ที่กำลังมุ่งสู่150ล้าน
สามคำเหรอครับ
ค่ะ สมองไหลเจฟ
เพราะ ทุกคนครับ
เพราะทุกคนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเก่งด้วย ให้อธิบายนิดนึงว่าเพราะอะไรถึงเป็นคำนี้
อย่างที่บอกครับว่าภาพยนตร์นี้ ไม่ได้แค่ มีแค่นักแสดงที่ทุ่มเทมากๆ พี่ๆทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารผู้กำกับทีมงานทุกคนทุ่มเทมากๆ คือเรารู้เลยตอนที่เราไปออกกองว่าแต่ละคนแบบทำงานกันหนักขนาดไหน ใช่ แทบจะไม่ได้นอนเลยแบบทุ่มเททุกคนเลยมอมแมมทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ตัวละคร <laughs> ในภาพยนตร์นะครับ พี่ๆทุกคนก็มอมแมมเหมือนกันเลย แล้วก็ นั่นแหละฮะพี่ทุกคนทุ่มเทมากๆ ก็เป็นเพราะทุกคนด้วยเป็นเพราะพี่ๆแฟนคลับที่ support ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยที่พามาจนตอนนี้จะถึง 150 ล้านแล้วก็หวังว่า จะถึงในเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะน้อง KengHarit นะคะ จริงๆถ้าทีมงานไม่บอกให้พี่ต้องรีบปล่อยเก่งพี่จะคุยถึงบ่ายเลยแต่ว่าน้องเก่งติดภารกิจนะคะ
ครับผม
ต้อง run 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 วิ่งไปรับงานแล้วนะคะอ่ะส่งน้องเก่งตอนนี้เดี๋ยวเราคุยกับเจฟกับอิงฟ้ากันต่อขอเสียงปรบมือให้น้องเก่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคถ่ายรูป
ครับผม
อิงฟ้าแล้วก็เจฟนะคะ
ก็วิ่งกันตามเก่งกันไปเลย
ยังไงดีล่ะ
สู้ชีวิตทั้งคนและแฟนคลับเยี่ยมมาก
เอาล่ะขอเริ่มที่พี่หมูก่อน วันนี้เรามาในฐานะญาติผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเอาจริงนี่ว่าหลายคนไม่ค่อยคุ้นกับ inner นี้ถูกไหมคะเพราะว่า inner ในหนังเนี่ยมันต้องไม่มาดี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้มาเป็นแบบมาแบบดีๆซึ่งมัน inner จริงไหมคะที่เราร้องไปเมื่อสักครู่นี้
คือในตอนที่ร้องไปเมื่อกี้เนี้ยถ้าเป็น inner จริงเดี๋ยวมันจะดูแรงไป
เหรอคะ
ใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าแหมมาถึงบนเวที150ล้านแล้วเนี่ยอยากเห็น inner จริงๆเพราะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่เราร้องไปใช่ไหมคะขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่างอันเนี้ย inner ที่ขอให้ทำดูขัดกับ character อีโมมาก
ดูขัดกับ character ของหมู ครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นจริงๆโหมจะพูดว่าอะไรจะร้องว่าอะไรอวยพรบ่าวสาวคู่นี้เชิญค่ะ
เอ้ยหันมองอย่างนี้เลยเหรอ กลัวนะ
เป็นหมูนะคะ
เป็นโหมนะคะนี่เป็นโหมนะคะ
เป็นหมูเนาะ
ผมครับ
ขอให้ความรักมีแต่ความชิบหายข้าวของเสียหายให้บรรลัยทุกอย่างพอแล้วค่ะ
ทุเรียนมาค่ะทุเรียนส่งมาเลยค่ะ
เป็นหมูนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณโหมนะคะ
เป็น
อันนี้คือ inner ใน
นิดหนึ่ง
ใช่เราว่าเราเป็นอิงฟ้าดีกว่าเนาะ
ภาพยนตร์
เอาเนาะ
เราทิ้งหมูไว้ในเรื่องดีกว่า
โอเค
นะ
เซฟบอกเป็นอิงฟ้าดีกว่าเนาะเอาล่ะถามในฐานะอิงฟ้านะคะตอนนี้เนี่ยโหทุกคนคือเป็นนางเอกร้อยล้านแล้วก็คนที่ดูหนังเขาก็บอกว่า
ครับ
เกลียดเธอไม่ลงจริงโหม
อืม
จะเกลียดก็รักจะเกลียดก็สงสารเข้าใจ inner โหมสุดๆอยากบอกอะไรกับคนที่ดูเหรอคะ
ค่ะ คือจริงๆอ่ะตอนที่ฟ้าได้ดูภาพรวมภาพยนตร์ครั้งแรกนะคะก็รู้สึก
ค่ะ
ไม่ชอบตัวเองเหมือนกันแต่ว่าพอเราไปดูแบบประมาณ2รอบขึ้นไป
ค่ะ
พอคนเริ่มแกะ รหัสของภาพยนตร์ได้ก็จะรู้สึกว่าเริ่มมีคนรักแล้วก็สงสารเอ็นดูมากขึ้นนะคะก็จริงๆอยากขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบทุกตัวละครเหมือนที่น้องเก่งบอกคือเรื่องนี้มันจะไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลยมันต้องไปด้วยกันจริงๆแล้วก็100
ค่ะ ค่ะ
ล้านที่ตอนนี้เกินยังไม่ถึง1เดือนเลย
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆมันเกินความฝันของพวกเราไปแล้วแหละแต่ว่าณวันนี้เราก็ได้แต่ ทุกคนเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ได้แต่เฝ้าดู feedback ว่าเอ๊ะทุกคนจะรู้สึกยังไงภาพยนตร์เรื่องนี้ให้อะไรกับทุกคนบ้าง
ค่ะ
เลยแต่ดู feedback ว่าเอ๊ะรายได้จะเป็นยังไงก็อยากให้ไปให้ได้ไกลที่สุดรวมถึงเร็วๆนี้เราก็จะไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วนอกเหนือจากคนไทยเราก็รอดู feedback ของเพื่อนบ้านว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับวิมานหนามค่ะ
ค่ะ ติดตามกันไปยาวๆนะคะยังไม่ออกจากโรงนะคะไปดูได้ไปดูทุกวันนะคะทุกรอบรอคุณอยู่นะคะเอาล่ะมาที่เจฟบ้างตอนนี้เขาบอกว่าเขาเรียกคุณว่านะเจฟ100ล้านแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นนะเจฟ150ล้านนะเจฟ200ล้าน300ล้านอะไรว่าไป
ใช่ หรือเป็นยอดเท่าไหร่ก็ได้แต่ขึ้นต้นด้วยคำว่านะทุกตอน
ใช่
<laughs> ยอดเท่าไหร่ก็ได้ครับผม
เขาบอกว่าตอนนี้เครนก็เอาคุณไม่ลงแล้วคุณเจฟรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็จริงๆรู้สึกยินดีด้วยแล้วเพราะว่าจริงๆผมก็นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยหลังจากที่แบบห่างหายจากการแสดงไปนานมากแล้วก็เหมือนมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เราตั้งใจแล้วก็ภูมิใจกับมันมากแล้วมันมาถึงจุดเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราต้องแบบ depend on รายได้แต่ว่ารายได้ของภาพยนตร์หมายความว่ามีคนดูมาก นั่นหมายว่างานของเราไปถึงคนในจำนวนมากแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับการที่ มีคนชอบแล้วก็มีคนแบบเพราะเรื่องนี้จริงๆต้องพูดว่า <coughs> อาศัยการแบบปากต่อปาก
ปากต่อปากนะ
ใช่แบบจำนวนมากเลยโดยที่แบบแฟนคลับเขาก็จะแบบ ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็จะตัดคอนเทนต์มาลงตัดมีมมาลงอะไรเงี้ยครับผมบ่อยใช่ผมเห็นบ่อยผ่านไทม์ไลน์
ค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าความสนุกสนานความเป็นคุณภาพของหนังมันไปถึงผู้ชมจริงๆ
ใช่ใช่แล้วเขาก็แบบติดใจในความเป็นตัวละครอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนยังอยู่ในมวลนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันดีเนาะที่มันมีหนังเรื่องนี้มันติดอยู่ในใจคนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับใครที่ยังเขายังไม่ได้ดูล่ะคะในนี้มีไหมคะที่ยังไม่ได้ดูอย่านะให้เห็นนะคะ ไม่มีเนาะ
มีก็ไม่กล้ายกหรอกครับ
<laughs> พูดไปเผื่อทางบ้านนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้เผื่อใครที่เขายังไม่ได้ชม
ครับ ครับ
ยังไงดีคะที่รอตัดสินใจไม่ได้สักที
คือผมว่าภาพยนตร์ที่ สำหรับผมเองนะภาพยนตร์ที่ดีคือภาพยนตร์ที่มันติดอยู่ในใจมันเป็นโลกใบหนึ่งที่เราหาไม่ได้นอกจากก็ต้องกลับมาดูหนังเรื่องนี้ฟังเพลงแบบเหมือนอยู่ในมูดเนี้ย คิดถึงตัวละครเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาดูอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลยคือแบบเราคิดถึงมวลนั้นเราคิดถึงแบบ อะไรบางอย่างในนั้นตลอดอะไรเงี้ยที่หาไม่ได้จากที่ไหนอะไรเงี้ยนอกจากนั้นยังมี message ที่อยู่ข้างในที่เราแบบเข้าไปแล้วไปเก็บเกี่ยวมันออกมาแล้วมันแบบเหมือนทำให้ชีวิตเราเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเป็นมนุษย์มากขึ้นเรารู้สึกว่าเราเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝาก cast ด้วยเพราะจริงๆเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของใครหลายๆคน
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้3คนก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราทุกคนเลยอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นงานที่เราตั้งใจมากๆครับ
เลยค่ะ ค่ะและนี่คือความรู้สึกของนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ยังไม่พอ
ชอบอะไรยังไงก็ฝากแชร์ฝากรีวิวกันหน่อยแล้วกันเราก็จะรออ่าน feedback ค่ะ
อิงฟ้านะคะพี่โหมค่ะ แม่หนูทองคำบ้าง
ครับแม่หนู
แม่หนู
หนูก็ฝากแม่
คนเจ้าหนูเจ้าหนูไม่อยู่ละ
สนุกสนุก
เป็นหนูซะแล้ว
ค่ะ
ก็ฝากภาพยนตร์วิมานหนามครับเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็น feel good แบบนี้จาก GDH บ่อยๆนะฮะหรือว่าแบบมันเป็นโลกหนึ่งที่ถูกสร้างมาอย่างแบบ detail มากๆไม่ว่าจะเป็น detail อะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ ในความไม่เท่าเทียมที่มันเป็น inspiration หลักของหนังอ่ะมันก็อยู่ในทุกๆอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบหลังก็หวังว่าทุกคนจะแบบเหมือนได้รับ message นี้แล้วก็ เชื่อเถอะว่ามันเป็นหนังที่มันสนุกในทุกๆนาทีจริงๆมันไม่มีจังหวะที่แบบเรานั่งเฉยๆเลยมันต้องลุ้นไปกับตัวละครตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครใครก็ตามแล้วพอเราดูจบอะเราก็จะเข้าใจไม่ว่าจะเป็นโตทองคำหรือว่าหมูหรือว่า จริงนะหรือใครก็ตามทั้งเรื่องเราจะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเออจริงๆมนุษย์มันก็เป็นแบบเนี้ยมันมีความเทาๆมันเป็น realistic ที่มันแบบเออแบบหาแบบ aesthetic นี้มันยากมากอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่นอกจากจะมันจะถ่ายในความเป็นแบบว่าแม่ฮ่องสอนความเป็นอะไรเงี้ยมันมี
ค่ะ
inner ที่มันเอกลักษณ์มากๆเฉพาะตัวของหนังเพราะฉะนั้นก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานด้วยที่พามันมาจนถึงแบบ100 ล้านหรือมุ่งหน้าไปสู่150 ล้านเพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็หวังว่ามันจะไปได้ไกลออกนอกประเทศไปเลยครับผม
นะเจฟค่ะ ทองคำนะคะ
ครับ
พี่เรียกเละหมดแล้วเดี๋ยวน้องเดี๋ยวหนูเดี๋ยวน้านะคะ <laughs> เอาละค่ะต่อไปเป็นช่วงเวลาของการถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญนะคะพี่เอ๋ปริยวันนะคะภูวกุลตัวแทนของบริษัท GDH 559 จำกัดและน้องมิ้นนะคะคุณพิมสิริทองร่มโพกรรมการผู้จัดการจากใจสตูดิโอค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ร่วมถ่าย